เราจะมาสอนการปาดหน้านะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ จับชิ้นงาน เราต้องจับให้แน่นนะคะ ใช้คำสั่งเรียกทูลปาดหน้า พี สี่ เอ็ม หก อี โอ บี Input Cycle Start
เราจะให้ความเร็วรอบอยู่ที่ สองพัน นะครับ กด S สองพัน กด M ศูนย์สาม กด อี โอ บี กด Input กด Cycle Start ขั้นตอนต่อไปนะครับ บิดมาโหมด Handle เพื่อที่จะใช้ Handle นะครับ เราจะหมุนไปที่ Z นะครับ หมุนลงนะครับ หยิบไปที่ Y นะครับ พอใกล้จะถึงแล้วก็ปรับมาที่ สิบ ไมครอนนะครับ ให้มีดโดนที่หน้าชิ้นงานนะครับ ถ้าโดนแล้วจะมีเศษอลูออกมานะครับ เปิดคูลแลน เพื่อใช้น้ำหล่อเย็นนะครับ กินชิ้นงานนะครับ ยกมีดขึ้นนะครับ ปิด coolant นะครับ หยุดความเร็วรอบ บิดมาที่ เอ็ม ดี ไอ ครับใช้คำสั่ง M ศูนย์ ห้า อี โอ บี Input กด Cycle Start ครับ